สวัสดีครับทุกคน แล้ววันนี้ ก็กลับมาอยู่ในเกม รู้ไหมว่าเกมอะไร เกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมทีมของผม มีนักเตะคนใหม่มาเยอะมาก นี่ มีพุสกัส มีกอร์ดอน โมฮัมเหม็ดซาร่า แล้วก็วิช นี่แล้วกองหลังผมได้ใหม่มา นี่ อันนี้ก็ผู้รักษาประตูของผม นี่ อันนี้โลกามอริช ไปเล่นกันเลย มา นี่ผมขายเมสซี่ไป ขายเมสซี่ร่างกากไป รวยสโตก วันนี้ผมจะมาเล่นในโหมด challenge กันนะครับ เพราะว่าผมอยากได้นักเตะคนใหม่ไง ที่เข้า มา ถ้าแพ้เราจะได้ ถอนตัวไม่มีรางวัล มาเลย จะเจอกับทีมอะไรนะ จะเจอกับทีมอะไร ไปดูกันเลย ขอให้เจอกับทีมโหดๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากเจอกากเจอกากไปเยอะแล้ว มา นี่ทีมผมมันไงโคตรโหด 98 โอ้โห มา นี่เดี๋ยว ดูอะไรนะ เอ้ยกวนว่ะ โอ้ยจะฟื้นฟ้าหนี นี่พุสกัสเอาไงพุสกัส โอ้โหโอ้โหโดนผลักอะ โมซาร่า วิชโอ้โอ้โอ้ โอ้ย โมฮัมเหม็ดซาร่า มันโอ้แม่ไม่สไลด์กลับไปเด้ สไลด์กลับไปเด้ นี่ผู้รักษาประตู มอริชโมฮัมเหม็ดซาร่าไม่ โอ้โห Again เว้ยเว้ยเว้ย นิโคลัส นี่ พุสกัส มา ครองบอลได้แล้วเว้ย ซาร่า เอาไหม ซาร่า ซาร่า ฟึบฟับ สับขาลอก สับขา เอ้ย หมุนตัว มา เอาอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะครับ เล่นก็คุณเล่นกากเกิน อะไรอ่ะ ต้องเจอพุสกัสหน่อยแล้ว ต้องเจอพุสกัส ไม่ล้ำนะ โอ้โห ล้ำอะไรอ่ะ วู้หู ล้ำหน้าอีกการ โอ้ มาเลย นี่ ผ่าน ผ่าน มัน โอ้โห ผู้รักษาประตู เอาไง โคแม มอดิช มอดิช พุสกัส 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 เลี้ยงมาแล้ว โอ้โห โอ้โห หมดกันแล้วนะครับ มา เวลาพิเศษ เราต้องทำให้ได้แล้ว โอ้ย เฮ้ย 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 มา เอา เอา สาระ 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 กำแพง ค่อยๆ แล้วก็เคลียร์ พุชกัส เลี้ยงมาแล้วจังหวะนี้ เอาไง เอาไง จะยิงไม่ยิง จะยิงไม่ เฮ้ย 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 ไม่ยิงอ่ะ แทนที่จะยิงตั้งแต่แรก โอ้โห เราชอบโชว์ฟอร์มไง โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ วิช โอ้ย เฮ้ย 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 เอา เอา ลืมไปว่าข้างหน้าไม่มีตัว เอา โห มา ผ่าน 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 โอ้โห ก็เปิดมาสักไกลเลย มารอบนี้เราจะเล่นบุกแล้ว ไม่สนแล้ว เลี้ยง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  เลี้ยงบอลเลี้ยงบอลนี่นี่โมซาร่า เฮ้ยทำไมเรายิงไม่ค่อยได้เลยวะ ทำไมตอนนั้นเราเจอแล้วมันยิงได้อะ AI มันเก่งอะ โอ้ เนี่ยคุณดูดิ ตอนนั้นน่ะผมมาแล้วโอ้โห เฮ้ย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 มันไม่ใช่ละ เฮ้ย มันจะเก่งเกินไปแล้ว AI น่ะ ระดับไหนน่ะ ระดับไหนน่ะ ไปดิครับจังหวะนี้ ต้องใช้ท่าหลอกกันหน่อยละไม่ทันอีกอะอะไรอ่ะ ไม่อย่านะ อย่านะ มา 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 อยากแท้ โอ้โห ว้าว ยังเทพอ่ะครับ เขาบอกว่าถ้าถึงแล้วเนี่ยมันจะ โหดขึ้น มา ไม่ทำให้ผิดหวัง มาเลย มาเลยมา มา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  มา จะเจอกับทีมอะไรนะจะเจอกับทีมอะไร ขึ้นมาก็จูดเบลลิงแฮม โรนัลโย โรนโฮ มาเลย นี่ เฮ้ยไบเยิร์นหนอ มา ไบเยิร์นมิวนิกกอ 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 โอ้ยโอ้โห นี่อุ้ยนี่นี่โอ้ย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  เอ้าอะไรอ่ะ มา ทนไม่ไหวแล้ว ต้องใช้ท่าหลอกกันหน่อยแล้ว อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยทำไมผมแข่งกับเพื่อนแล้วมันชนะอ่ะ
3 โมงครึ่งยังเออเลย
ฮะ
3 โมงครึ่งยัง
ยัง เอ้า อะไรอ่ะ
เดี๋ยวได้เตรียมตัวอาบน้ำ
ลืมไปว่ากอร์ดอน โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กอร์ดอน โน โอ้โห นี่ เฮ้ย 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 มันไม่ใช่แล้ว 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 เฮ้ย ต้องเจอซะหน่อย เรนโบว์ เอ็มโมซาร่า ปุสกัต เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้สั่งหมา เฮ้ยไบเยิร์นมันเล่นหนึ่งอ่ะโอ้ เงินในจี้ยังไม่เต็มเลยอ่ะ มา วิ่งเข้าใส่แล้วนะเว้ย ไม่กลัวแล้วนะเว้ย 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 ไบเยิร์นมันเก่งจังวะ ถ้าหลอกก็อยากใช้แต่มันไม่ได้ผลน่ะ มา เอ๊ะ เป็นไง เป็นไงล่ะ นี่ดูว่าไม่ เรนโบว์มาแล้วจังหวะนี้ ซัดด้วยเท้าซ้าย ไง ไบเยิร์นต้องโอ้โห ทำไมแบบเราทำไม่ได้อะ ไบเยิร์นมันก็เก่งนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งเลยอะ เฮ้ย เล่นอย่างนี้หรอ ได้ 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 มา มา ได้นะ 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 แกตายแน่ ตัดขาดิ นี่อย่างเทพ ส่งสวยมอดิต มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โลกามอดิต พุสกัตโอ้โหเฮ้ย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 ไม่ ไม่นะ พุสกัตปั่นโค้งๆได้ปะ โอ้โห เกย FC ไบเยิร์นหน่อย นี่ทรงแบบทรงพลังแล้วก็ หวงลบ ก็ใช้ไม่ได้ผลอยู่ดีอ่ะ ทำไมวะ โอ้ย ต้องดวลลูกโทษกันแล้ว เฮ้ย ไม่ได้นะไอ้ไบเยิร์นมิวนิก มาเลยไอ้ไบเยิร์นมิวนิก มิวขี้ว่ะ ลืมไปว่ากอร์ดอนไม่มี กอร์ดอน ไหน ให้เพื่อนวิ่งขึ้นไปรอโลกามอริต ไม่ หาช่องแล้วก็โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหอะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ยแฮร์รี่เคนเหรอเฮ้ยโกเราเซฟได้ปะเซฟได้ปะเฮ้ยเซฟได้เซฟได้ เฮ้ยโกเราเซฟได้ว่ะ เฮ้ยไม่เปลี่ยนเว้ย โกเราเซฟได้ไง ฮะ โกเราเซฟได้ไง ฮะถามจริง เฮ้ยถามจริง โกเราเซฟได้ไง โกเราเซฟได้ไง เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เฮ้ยโกเราเซฟโอ้โห เมื่อกี้ก็กลับเข้าแล้วโดยมอดิช เฮ้ยโลก็มอดิช มา เมื่อไหร่มันจะโอ้โห มันเก่งจังวะ มันเก่งจังอ่ะ เก่งจังอ่ะเก่งจังวะ เก่งจังวะ มา แล้วก็ขอ power shot มา โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เฮ้ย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  มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว ไม่ฟาวนะ โอ้ยอะไรอ่ะ ไม่ โอ้ยโล่งใจ ต้องดวลลูกโทษกันแล้วมั้ง ดวลลูกโทษดวลลูกโทษมา มันเซฟได้เราก็ต้องเซฟ ได้ดิ เฮ้ยเซฟได้เฉย นี่ไม่มีพลาดไม่มีผิดเป็นไง มันจะยิงมาทางนี้เหรอ เฮ้ย สัญญาณให้ไปทางนี้ เพราะว่ากล้องเฮ้ยเฮ้ยเข้าเฉย เฮ้ย เข้าโดยโมซาร่า มันต้องให้ยิงข้างบนดิ เอ้ย ก็ไม่กล้ายิงตรงๆอ่ะ นี่ จะลูกสุดท้ายละ เซฟได้ โอ้ ลูกสุดท้ายแล้วถ้าไม่เข้านี่ผิดหวังเลยนะ เอ้ยโอ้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  ขอให้เราเซฟได้เราฝึกมาอย่างเยอะแล้วนะ สรุปใครชนะครับเนี่ย ไม่หลงกลหรอกเว้ย ไม่หลงกลโอ้โหย แพ้แน่เลย กูสองละ ถ้ามันเข้านี่จบเลยนะ ถ้ามันเข้าเท่ากับจบอะ ไม่เข้า โอ้โห ว่าแล้ว โอ้โห ดูดิยืนหงอยกันอยู่ตรงนั้นน่ะ คือคลิปนี้นะครับ ก็ลาไปกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ